สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดอลลี่กรุงซิตี้นะคะ วันนี้เราจะมาปลูกต้นอะไรคะ ต้นอะไร
ต้นไม้
ดอกอะไร
ดอก
ดอกดาวนายร้อยนะคะ
ในร้อย
นะคะอันนี้เราอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ดาวนายร้อยนะคะ ที่เรานี่เตรียมไว้แล้วนะคะ แช่น้ำนะคะแล้วก็จะมีถุงมีไม้แล้วก็มีดินนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อนนะคะ เริ่มใส่ดินก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่ดินรองพื้นไปนิดนึงนะคะดิน อันนี้ก็เป็นดินนะคะ ธรรมดาดินทุ่งนานะคะรองพื้นไปก่อน นะคะ เสร็จแล้วอีกคนนึง แกะดินที่พร้อมปลูกผสมมาให้เราแล้วแกะ เราก็จะแกะ นะคะ
เฮียไหน
เราก็จะใส่ต่อไปเราก็จะใส่ดินค่ะ ใส่ดินที่พร้อมปลูกนะคะ
อ่ะ
ใส่เลยค่ะ
ใส่สิ
ให้เราใส่ ไม่ใส่เองเหรอ
เออ
ใส่เลยค่ะ ใส่เยอะๆลงมาเลย
ตีให้อีกไหม เอา ตีให้อีกไหม แป้งมึงมาต้องมาไทย ตีให้อีกวะ
เขาเอ่นว่าใส่ให้เต็มๆเนาะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เราก็จะปลูกต้นดาวนายร้อยนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ
ก็เธอ
ก็ใส่ดิน เกลี่ยๆลงไป ใส่ให้เต็มค่ะ ยังไม่เต็มเลย เราก็จะใส่ให้เต็มนะคะ เต็มถุงเลยค่ะ
โอ้ย ทำไมหนูนั่งตรงนี้ได้เราไม่อยากนั่งเลย เข้าปากเว้ย
เต็มยังคะ ยังไม่เต็มเอาอีกนิดนึงค่ะ นิดนึง ทุกคนก็ตั้งใจมากนะคะ ตั้งใจมาก เต็มหรือยัง เต็มแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาใส่อะไรเอ่ย เมล็ดนะคะมาใส่เมล็ด นะคะ เราจะใส่เมล็ดไม่เยอะนะคะ ใส่ ถ้าคนไหนอยากใส่เยอะหรือใส่น้อยตามใจชอบนะคะ
ซอย
แล้ว เมล็ดหยิบเมล็ด อันนี้ก็จะเป็นดอกสีขาวนะคะ ดอกสีแดง แล้วก็ดอกสีชมพูนะคะ เราก็จะใส่ อย่างละ2เมล็ดนะคะ อย่างละ2เมล็ดนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เราก็จะเจาะลงไปนิดนึงนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้แหลมก็ได้นะคะ จิ้มลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะหยอดเมล็ดลงไปนะคะ นะคะ เราก็จะหยิบเมล็ดออกมานะคะ อย่างละ2เมล็ดนะคะ แล้วก็เราก็จะหยด ปลูกลงไปใน ถุงเพาะปลูกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หยิบลงไปเลย ใส่ลงไปในหลุมที่เรา ทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็กลบด้วยดินนิดนึงนะคะ
ไอ้หนอมันนี้เสียไอ้หนอ
แล้วก็จะ กลบด้วยดินนิดนึงนะคะ เราจะปลูกจนหมดเลยนะคะ6เมล็ดนะคะ
เอาอย่างติดอ่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ การปลูกเสร็จแล้วเราก็น้ำรดด้วยน้ำให้ชุ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการปลูก ต้นดอกดาวนายร้อยนะคะ หรือต้นคอนสวรรค์หรือต้น สนก้างปลานะคะ มีชื่อหลายชื่อนะคะแล้วก็ รูปร่างการปลูกก็เสร็จประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะปล่อย ไว้ให้เกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะคะว่าจะ
ใครแล้วตัวนี้
เกิดสวยไหมนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ พวกเราก็ขอจบการปลูกต้น ดอกนายร้อยนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ